สวัสดีค่ะ พี่ๆชาวยุ้ยพระบ้านนะ และพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะ รวมทั้งช่องยุ้ยพิจิตรบารมีพระเครื่องนะพี่นะบ่ายๆเย็นๆเลยนะคะ อย่างที่น้องพูดนะตามสัญญานะพี่นะ จัดโปรนะ พี่ฟังไม่ผิดนะ น้องจะ ออกแบ่งปันนะพี่นะ ปล่อยบูชานะคะ รายการละเจ็ดร้อยนะ ทุกรายการนะ หนูให้ในไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวนะพี่นะสามองค์เอา สองพัน บาทนะคะพี่นะ จับตาดูกันให้ดีนะ คือบอกเลยว่ารวบมาเลยนะพี่นะ เอาจริงๆราคาก่อนหน้านี้เรามีหลายราคานะ ได้มาจากบ้านนะ <coughs> หลายบ้านนะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ คือเจ้าของเนี่ยบูชามานะ องค์ละ สามพัน สี่พัน นะพี่นะ สองสามพัน แล้วแต่นะพี่นะ อย่างที่น้องบอกนะคะ องค์ละ หนึ่งพัน ก็มีนะคะ หนูเหมาเข้ามานะพี่นะ ก็จัดนะคะ รวบรวมที่มีทั้งหมดนะคะ ก็ใครดูองค์ไหนดูที่ชอบดูที่ใช่นะพี่นะ ถ้าพี่ท่านไหนนะ เลือกองค์ที่สี่ห้าพัน สามพันห้านะ ในราคาเจ็ดร้อยนะ คือพี่โชคดีนะ หนูบอกเลยว่าพี่โชคดีนะคะ เพราะว่าน้องเอาแบบรวมกันนะพี่นะ รวมกันคะกันนะ วันนี้ก็จัดให้พี่พี่ เอฟ ซี นะ ทุกท่านนะ ที่น่ารักนะ เพื่อเป็นการสัมมนาคุณพี่ๆหนูด้วยนะคะ พี่นะ เดี๋ยวน้องจะไล่เรียงไปทีละรายการนะคะ รบกวนพี่แจ้งรายการที่หนึ่ง สอง และสามตามลำดับนะคะ พี่ๆนะ เรามาเริ่มกันที่รายการแรกนะคะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะ แตกหักซ่อมนะพี่นะ แตกหักซ่อมนะ โอ้โห ขายได้ไงอ่ะ ขายเนาะพี่เนาะ ขายอ่ะ ตัดใจนะพี่นะ บอกตรงนะ หนูตัดใจนะ ไม่อยากขายนะพี่นะ อ่ะ เอาเจ็ดร้อยนะพี่นะ เอาเจ็ดร้อยนะ ให้ในคลิปนี้นะคะ เท่านั้นนะคะพี่นะ เอาเจ็ดร้อยบาทนะคะ สามองค์ สองพัน บาทนะ ช็อปกันให้สนุก ช็อปกันให้มันเลยนะพี่นะ เตรียมตังค์มาในกระเป๋าได้เลยนะพี่นะ นี่ควักออกมานะ ใครมีควักออกมานะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ แตกหักซ่อมนะพี่นะ รายการนี้นะคะ นี่ รายการที่หนึ่งนะ โอ้โห เนื้อแห้งๆฟูๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นขนมตุบตับเลยนะคะพี่นะ อ่ะ รายการที่หนึ่งนะจ๊ะ ถัดมานะคะ เป็นรายการที่สองนะคะ อี พี นี้ไม่ถ่ายรูปนะพี่นะ ไม่ถ่ายรูปนะคะ เพราะว่า อ่า เดี๋ยวน้องมีธุระนะ ขออนุญาตนะคะ ไม่ถ่ายรูปนะ ดูที่ชอบ ดูที่ใช่นะคะ อ่า แจ้งตรงนี้นะคะ ไม่ถ่ายรูปนะคะ อ่า รายการที่สองนะคะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ รายการที่สองนะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้น ราคานี้รวมส่งแล้วนะคะ พี่นะ รวมส่งนะ ถัดมานะคะ เป็นรายการที่สามนะคะ พี่นะ รายการที่สามนะคะ อ่า น้องอาจจะไปช้านิดนึงนะ เพราะว่าไม่ถ่ายรูปเพิ่มนะคะ ก็จะให้พี่ๆนะ ได้รับชมนะคะ นี่ซูมให้ดูเลยนะคะ พิมพ์ท่านชัดลึกนะ เกตเฉียงซ้ายนิดนึงนะคะ เส้นโค้งซุ้มนะคะ โค้งได้รูปนะคะ รวมทั้งแขนท่านนะคะ นี่แล้วซอกแขนลึกๆแบบนี้เลยนะคะ วันนี้นะหนูใจดีนะไม่มีใครขายแน่นะคะหนูรับรองการันตีนะราคานี้ไม่มีใครขายนะพี่นะ ขายเพื่อหนูนะคะจะเอาเงินทุนหมุนเวียนนะคะพี่นะ แล้วเดี๋ยวอาจจะมาเจอนะพรุ่งนี้ช่วงบ่ายหนูอาจจะเอาลงพระรายการอื่นนะคะพี่นะเช้าก็มีพรุ่งนี้ก็จะลงสองคลิปนะคะพี่นะ ฝากกดติดตามช่องไว้นะจ๊ะนี่รายการที่สามนะคะ ถัดมารายการที่สี่นะคะนี่เนื้อหามวลสารท่านนะคะสวยงามมากเลยทีเดียวนะคะก็จะมีคราบกุความเก่านะคะเกศนะคะเฉียงซ้ายนิดนึงนะคะใบหน้านะเลี้ยวนะโอ้โหเลี้ยวเลยเรียวเป็นเม็ดถั่วเขียวเลยนะคะซอกแขนนะคะลึกๆแบบนี้นะคะแขนโค้งได้รูปนะคะพี่ๆนะพิมพ์เนี่ยนี่ ติดชัดนะพี่นะพิมพ์ติดชัดนะแล้วมีคราบกุความเก่านะเต็มไปหมดเลยนะจ๊ะรายการนี้เป็นรายการที่สี่นะคะพี่นะรายการที่สี่นะคะ ถัดมานะคะเป็นรายการที่ห้านะคะพี่ๆขารายการที่ห้านะรายการนี้ดูน่าจะเป็นพิมพ์เอ่อ ทรง พิมพ์พระประธานนะพี่นะพิมพ์หรือพิมพ์เจดีย์นะคะรายการที่ห้านะคะนี่ โอ้โห รายการนี้ครับกุความเก่านะนี่ดูนะคะ รายการที่ห้านะจ๊ะแคปรูปพร้อมแจ้งชื่อรายการมาด้วยนะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะไม่มีไลน์น้องยุ้ยนะคะก็โทรมาแจ้งนะพี่นะรายการที่เท่าไหร่นะคะพี่จำชื่อรายการไว้ให้ดีนะจ๊ะพี่นะรายการนี้เป็นรายการที่ห้านะจ๊ะพี่จ๋ารายการที่ห้านะจ๊ะรายการถัดมานะจ๊ะเป็นรายการที่หกนะคะพี่นะรายการที่หกนะใครซื้อพระช่องน้องยุ้ยนะพี่นะติดต่อน้องยุ้ยโดยตรงนะเผื่อใครมีเอ่อดูผ่านช่องช่องน้องยุ้ยนะคะแล้วติดต่อไปที่คุณเพชรนะขออนุญาตนะพี่นะต่อไปนี้นะคะใครเป็นลูกค้าหนูนะคะรบกวนนะคะพี่นะติดต่อช่องหนูนะคะนะเพื่อแบบป้องกันการสับสนนะป้องกันการสับสนนะคะ ขออนุญาตนะคะ ติดต่อน้องยุ้ยนะเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์น้องยุ้ยขึ้นไว้ให้หน้าช่องนะพี่นะอ่าเหมือนวันวันนี้น้องยุ้ยจะยังไม่ได้แจ้งนะคะเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวหนูหยิบให้ดูนะคะพี่นะต้องขอประทานอภัยนะ อ่ะใครปิดภาพวันนี้จะส่งพรุ่งนี้ทุกรายการนะจ๊ะพี่จ๋าโอ้โหดูนะเกรดท่านนะคะ นี่ ชิดขอบนะซุ้มเลยนะคะเหมือนจะทะลุซุ้มด้วยนะคะแล้วใบหน้าท่านนะเรียวนะพี่นะเรียวนะเป็นเม็ดถั่วเขียวเนี่ยรูปรูปแบบวงรีเลยนะคะ ซอกแขนลึกๆนะคะ นี่รายการนี้เป็นรายการที่หกนะคะพี่นะรายการที่หกนะคะโอ้ยหลังสวยนะ องค์นี้หลังสวยมากนะนี่ รอยปาดนะคะพี่นะรอยปาดนะด้านหลังเนี่ยเป็นเหมือนขนมตุบตับเลยจริงๆนะเนื้อท่านสวยมากนะคะรายการที่หกนะคะรายการถัดมานะคะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะแตกหักซ่อมนะคะอันนี้แตกหักซ่อมนะพระผ่านการใช้งานนะคะแล้วก็มีแตกหักนะคะรายการที่เจ็ดนะโห ขอบข้างนี่สวยมากเลยนะคะพี่นะโหเนื้อแบบเป็นขนมตุบตับเลยนะคะ ขายได้ไงก็ไม่รู้นะหนูเอาจำนวนนะพี่นะหนูเอาจำนวนนะ รายการที่เจ็ดนะคะพี่นะรายการที่เจ็ดนะ นั่งคิดอยู่นานนะหนูบอกตรงๆนะพี่นะว่าหนูจะขายราคาเท่าไหร่ดีนะหนูอยากขายนะหนูก็เลยแบบเอามาจัดโปรให้ลูกค้านะคะรายการที่เจ็ดนะรายการที่แปดนะคะพี่ๆนะรายการที่แปดนะนี่ ดูที่ชอบดูที่ใช่นะส่วนใครเก็บปลายทางนะพี่นะเป็นลูกค้าใหม่ขออนุญาตเป็นโอนนะพี่นะคือหนูโดนแบบไม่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 รับของเยอะนะพี่นะ ถ้าลูกค้าเคยซื้อขายกันไม่มีปัญหานะพี่นะนี่ หรือใครจะเก็บปลายทางนะคะลูกค้าใหม่ก็ได้นะพี่นะแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องโทรคุยกันนิดนึงนะคะพี่นิดนึงนะ ช่วงนี้โดนนะคะจะโดนนะโดนนี่หมายถึงโดนไม่รับของนะปฏิเสธนะคะรายการที่แปดนะคะรายการนี้นะนี่ เพียพระสวยๆนะคะกุคาบความเก่านะโอ้โหด้านข้างเป็นขนมตับตุบตับแบบนี้เลยนะจ๊ะ รายการที่แปดนะคะรอยยุบยับย่นนะอ่ะรายการถัดมานะจ๊ะเป็นรายการที่เก้านะคะพี่พี่ขารายการที่เก้านะคะโอ้ยรายการนี้นะคะแตกหักซ่อมนะคะรวมทั้งคราบบุความเก่านะคะสวยๆนะโอ้โห รายการที่เก้านะคะรายการนี้นะจ๊ะ รายการที่เก้านะคะ ถัดมานะคะเป็นรายการที่สิบนะคะพี่พี่ขารายการที่สิบนะคะ โอ้โห อันนี้เกรดทะลุซุ้มนะคะใบหน้าท่านนะหูเรียวนะคะเป็นรูปไข่เลยนะคะรายการที่สิบนะคะอ่าอาจจะมีรอยฟองอากาศนะพี่นะเขาเรียกว่าฟองอากาศนะพี่นะเป็นหลุมแบบนี้นะคะ นี่โอ้โหแล้วแต่ละองค์นะคะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนกันนะคะแล้วแต่ระหว่างที่สมเด็จพุทธจารย์โตนะคะท่านทำนะคะ จะออกมาเป็นแบบไหนนะคะพี่นะนี่โอ้โหอันนี้คราบปลูกความเก่าเยอะเลยนะคะ นี่นะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบนะคะพี่นะแจ้งน้องยุ้ยนิดนึงนะคะรายการที่สิบนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆขารายการที่สิบเอ็ดนะคะ โอ้โหอันนี้เกตนะคะทะลุซุ้มนะคะรายการที่สิบเอ็ดนะคะ คาบกุความเก่านะโอ้โหสวยนะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ สมเด็จพุทธทาลโตนะคะท่านสร้างนะคะ ท่านเกิดในสมัยนะคะรัชกาลที่หนึ่งนะคะรายการที่สิบเอ็ดเกิดที่จังหวัดพิษณุโลกนะ เนื่องจากว่าพระมารดาท่านนะคะเป็นคนจังหวัดพิษณุโลกนะคะอ่ารายการที่สิบสองนะคะพี่นะรายการที่สิบสองนะคะ รายการนี้เป็นเกตบัวตูมนะพี่นะเกตบัวตูมนะคะรายการที่สิบสองนะคะ นี่ โอ้โห นี่สวยนะคะรายการที่สิบสองนะ ถัดมานะคะเป็นรายการที่สิบสามนะคะพี่นะรายการที่สิบสามนะคะอุ้ยอันนี้เกตบัวตูมนะ รายการที่สิบสามนะ กุคาบความเก่านะสวยๆนะพี่นะบอกเลยวันนี้นะ ใครมีนะจะเหมาหมดถาดก็ได้นะพี่นะรายการที่สิบสามนะคะ วันนี้พระสมเด็จหนูเนี่ยจัดทุกองค์นะพี่นะจัดทุกองค์เลยนะคะโอ้ดูใครไวใครได้นะวันนี้นะบอกเลยรายการที่สิบสามนะคะรายการที่สิบสี่นะคะพี่นะรายการที่สิบสี่แตกหักซ่อมนะคะพี่นะก็แคปรูปมานะจ๊ะ ไม่มีถ่ายรูปนะคะ อี พี นี้ไม่มีถ่ายรูปนะคะรายการที่สิบสี่นะคะต้องขอประทานอภัยนะคะเพราะว่า ไม่สะดวกนะหนูขออนุญาตแจ้งตรงนี้นะคะไม่สะดวกนะ นี่เราดูตรงนี้นะก็ชัดนะพี่นะก็ชัดแล้วนะคะพี่นะรายการที่สิบสี่นะคะรายการที่สิบห้านะคะพี่นะรายการที่สิบห้านะคะโอ้ย สวยๆทุกองค์นะพี่นะสุดจัดนะพี่นะอ่ะอันนี้แขนขวานะคะอาจจะมีรอยนิดนึงนะคะรายการที่สิบห้านะคะพี่นะอาจจะมีรอยนิดนึงนะคะ <coughs> โต๊ะเขย่านะไม่ใช่อะไรนะพี่นะจะหาไม้จิ้มฟันนะไว้ชี้จุดตำหนิให้ลูกค้านะพี่นะให้ บี บี เอฟ ซี นะคะแขนท่านนะคะจะมีแตกนิดนึงนะคะรอยตรงนี้นะคะนี่ รายการนี้เป็นรายการที่สิบสี่อ่ะสิบห้านะพี่นะสิบห้านะคะ โอ้โห กุคาบความเก่านะสวยๆแบบนี้เลยนะคะรายการที่สิบห้านะคะ ถัดมานะคะเป็นรายการที่สิบหกนะคะพี่นะรายการที่สิบหกนะคะ อ่ารายการนี้เกตทะลุซุ้มนะคะ อ่าแก่น้ำมันตังอิ้วนิดนึงนะคะในการผสมผสานนะประเข้าด้วยกันนะคะส่วนเม็ดแร่มวลสารนะคะก็จะมีนี่เม็ดสีแดงนะเม็ดธาตุนะคะพี่นะแล้วก็เอ่ออาจจะเป็นแก่ปูนขาวหรือเปลือกหอยนะพี่นะก็จะมีขาวนิดนึงนะคะโอ้โหส่วนเม็ดแร่นะคะอาจจะเป็นสีดำเนี่ยจะเป็นพวกก้านธูปก็ได้นะคะที่สมเด็จโตนะคะท่านใช้นะ อย่างที่เราทราบนะคะข้าวสุกก็มีนะคะเปลือกนะเกสรดอกไม้นะคะพี่นะเอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะผงวิเศษนะคะในการฝนฉนวนกระดานนะพี่นะแล้วท่านนะคะก็เก็บรวบรวมนะมาผสมผสานนะคะ แล้วก็ ไล่คาถานะพี่นะไล่คาถานะคะระหว่างท่านทำนะปลุกเสกนะคะพี่นะสมเด็จพุทธจารย์โตนะคะ พรหมรังสีนะคะรายการนี้เป็นรายการที่สิบหกนะคะพี่นะสิบหกนะสวยนะคะรายการถัดมานะจ๊ะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะพี่นะเกตทะลุซุ้มอีกแล้วนะคะรายการที่สิบเจ็ดนะคะหน้าปลาสวยๆนะคะแขนได้รูปแบบนี้เลยนะคะเป็นซอกแขนนะคะรายการที่สิบเจ็ดนะ นี่ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ สวยมากนะคะรอยยุบยับย่นนะคะรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ถัดมานะคะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะพี่ๆขารายการที่สิบแปดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะนี่หกชั้นนะพี่นะหกชั้นนะคะอกตลอดนะคะเกศชโยนะคะพี่นะนี่นะคะ รายการที่สิบแปดนะคะพี่นะ รายการที่สิบแปดนะคะโอ้โหแตกหักซ่อมนะคะพี่นะรายการที่สิบแปดนะ โอ้โห สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะรายการที่สิบแปดนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะพี่ๆขารายการที่สิบเก้านะรายการที่สิบเก้าเนี่ยเดี๋ยวน้องขออนุญาตดูนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะเป็นเกศชโยนะคะเจ็ดชั้นนะพี่นะอกตันนะพี่นะ รายการที่สิบเก้านะคะ โอ้โหคาบกุความเก่านะสวยๆนะมีแตกหักซ่อมนะคะรายการที่สิบเก้านะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะพี่นะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เจ็ดชั้นนะพี่นะ อกตันนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เกศชโยนะคะ รายการที่ยี่สิบนี่คาบกุความเก่าสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่นะ โอ้โห เนื้อหามวลสารท่านนะคะ วรรณะท่านนะสวยมากนะคะ นี่ตรงนี้มีแตกนิดนึงนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ ถัดมานะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่นะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะ เจ็ดชั้นอกตันนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ คาบกุความเก่าเต็มไปหมดเลยนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะ ถัดมานะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ พี่นะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ หกชั้นนะพี่นะ หกชั้นอกตันนะคะ นี่ โอ้โห รายการนี้นะคะ ก็จะมีคราบกุนะ โอ้โห หูนะคะ ใบหูหน้านะคะ เกศนะ ติดชัดนะพี่นะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ นี่ โอ้โห ด้านข้างเนี่ยมีคราบนะ โอ้โห สวยมากนะคะพี่นะ รายการนี้ รายการที่ยี่สิบสองสวยนะพี่นะ เหมือนจะมีแผ่นทองคำด้วยนะคะพี่นะ นี่ โอ้โห นี่ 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 สวยนะคะ สวย สวยมากนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ นี่ ถัดมานะคะ พยายามดูให้ชัดทุกมุมนะพี่นะ เพราะว่าหนูไม่ถ่ายรูปนะคะ ถัดมานะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะพี่นะ เจ็ดชั้นนะคะ อกตันนะพี่นะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ นี่ใบหน้าใบหูนะคะ ใครสนใจทักแชทนะพี่นะ ทักไลน์นะคะ โอ้ อันนี้มีแตกหักซ่อมนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะพี่นะ นี่ รายการถัดมานะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะพี่นะ รายการที่ยี่สิบสี่นะ หกชั้นนะพี่นะ อกตันนะคะ นี่รายการที่ยี่สิบสี่นะ มีใบหน้านะคะ เกศนะ หูนะคะ โอ้โห พิมพ์ชัดลึกแบบนี้เลยนะคะ พิมพ์ชัดลึกนะ แล้วก็เนื้อหามวลสารท่านนะคะพี่นะ นี่รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ มีคราบกุความเก่าเต็มไปหมดเลยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบหก อ่ะ ยี่สิบห้านะพี่นะ ยี่สิบห้านะคะ